คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับพี่บันแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง เมื่อนี้บรรยากาศอยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบหกครับพี่น้อง บรรยากาศฝนลิ้นปล่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าทีมงานนอกกระสูผู้เบิ่งกระสูซอยทีมงานนะครับผม บนเฮ็ดสายตาเนาะ เฮ็ดสายตา
คนที่ฟังจึงจำเป็นดอกแนวเก่า
คนก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
แนวนั่งอันสิ่งไทยสมัยใหม่อยากทำความอยากได้ สิ่งแย่งแข่งกัน บ้านนั้นอยากเทคโนโลยีอยากนำดีนำเด่นความทุกข์นี้บ่เว้นบ่เห็นมือของทาน นั่งสร้างเป็นพญาได้กังหง ลังคนมาลืมลงลืมคนหลงอยู่บ้านลืมว่าโอ้อวดผู้เฮง
ฝนลิ้นปล่อยๆนะครับเนี่ย
นั่งพุงอาหารเพลงอยู่ห้างใหญ่
แมนมุ้งออกบ้านเยบท
อย่าลืมไล่แก้วผักอย่าลืมตับแม่เลี้ยงคนเขาอยู่เมือง ศีลห้าฮีตคองให้ไต่ต้องพึงสังวรสังวรน้อยที่ลมเย็นไทยขาว ดาวย่อนบทละครที่ขอดาวอยากที่สิ่งใช้ข้าวใช้ข้าวลงแสงเก่าป่าเมือง ทั้งเรื่องให้คนฟังยันมีสุขให้คนฟังนั้นมีสุขหักแพงหักกันไว้ สุขใจดวงใจที่ขอลาไปแล้ว ขอลาไปที่ขอลาไป ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณพลังบวกบวกบวกครับ
ครับพี่น้องช่วงลำเพลินนะครับ ตอนนี้นะครับผม เตล่าแหละพี่น้อง ส้มขาวส้มขาว เอาเธอออกไป ไปมาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวนี้เตยล่าเสร็จนะครับพี่น้องเตยล่าท่ามกลางสายฝนนะครับพี่น้อง สู้อีกวันหนึ่งนะครับผม ฝนก็ตกดีนะแม่ เอาแม่อันนี้ผู้ให้ให้ไว้ซื้อกาแฟซื้อบ่ ให้ซื้อให้ซื้อเอาฝากดูฝากดูแลพ่อ
พาน้องเก็บของเร็ว
ครับครับ พี่น้องเก็บของกัน ครับแม่ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็เตยล่าเป็นที่เรียบร้อยทีมงานกำลังเก็บของเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถนะครับพี่น้อง บางส่วนนะครับณตอนนี้ กำลังเก็บของ กิ่งกับอีสานเจอกันครับพี่น้องอยู่ที่มข
พยายามบริหารตัวเองให้ดีนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับอันไหนที่จะเร็ว นะครับ ต้องเผื่อคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเต็นท์บนเวทีผมขอความร่วมมือจาก นะครับต้อง บริหารนะครับเอามา ช่วยกันครับช่วยกัน มันจะได้เร็ว เพราะว่าวันนี้เราต้องเดินทางไกลนะครับ
นี่ครับพี่น้องศิลปินบางส่วนนะครับผม
จะทำยังไงเราจะได้แสดงปกติ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทุกทุกแผนกนะครับ
ติดถนนไงเลยพี่น้องมองแสดงนะครับผม วัดจะอยู่ตรงข้ามโน้นทางโน้น
เดี๋ยวจะมาให้ คนเดี๋ยวนี้นะ
เลี้ยงตีน้อยนะครับ
หน่อยไปไหม
เอานั่งอีกอุ้มมันว่าเจนุบทสิพากลับเลยมันว่า
ร่วมด้วยช่วยกันทุกแผนก
บ่ย่างไปโอ้คือมีของแต่เนาะ โทรก็ได้ เดี๋ยวโทรกันยายบน เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับขึ้นรถเลยครับ
สองร้อยว่าไงคะ
<laughs> ว่าตั้งละเอียดหน่อยเถอะ นี่พี่น้องโอ้ยลิตวนสัตว์ของฮอตุปูมตำปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฟ้าก็เป็นแจ้งๆเพราะว่ามันหนึ่งสภาพ ในเมืองเนาะพี่น้องในเมืองฟ้าก็เลยแจ้งเพราะว่าไฟมันหลายนะครับผม นี่นะครับ สองร้อยไปไหมครับ สองร้อยไปวะ
ถึงนี่กับว่าอ้าว
เอามาครับเจ๊
ได้ยินไหมกับว่าอ้าว
สองร้อยครับเอาไหม
ก็ไปยืนอยู่สภาพ
นี่ครับพี่น้องเอารถจอดอยู่นี่ไหมครับเสียบินตี้ เอาพี่น้องครับบรรยากาศ เอาเอาไว้สมีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม